สวัสดีค่ะ น้องพัชนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายมารวยมอเตอร์สาขาทับพ้อนะคะ มารวยของเรามีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกันทับพ้อพิจิตรบึงนารางและพิษณุโลกนะคะ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพัชจะพาชมคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO Smart Cab E นะคะมาในโทนสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ปี 2016 นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาชมรอบคันกันเลย ตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเขาด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้โตโยต้าให้แบบนี้นะคะ มาในโทนสีขาวสวยมากนะคะ มาในทรงเดิมนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นแม็กคู่ตัวของเขามาเลยนะคะโตโยต้านะคะ ยางนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวนี้มีมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ พร้อมกันสาดครบทั้ง 4 ด้านค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะคะ ใหม่ ไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบได้ใหม่เลย มือเปิดฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีโลโก้บอก Toyota Hilux Revo นะคะ พร้อมกันชนท้ายไปให้ด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่ารถสวยมากตัวจริงนะคะ เข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่มารวยมอเตอร์ของเรา เป็นตัว Smart Cab แคปเปิดได้ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ แบบนี้เลย เปิดแคปออกมาแล้วคือกว้างมากนะคะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ กระจกปรับไฟฟ้าเป็นตัวกลางนะคะ ตัว E เป็นตัวกลาง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ มีฝาครอบเครื่องไปให้แบบนี้เลย พร้อมระบบเบรก ABS ให้นะคะ ช่วยกระจายแรงเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ บอกเลยว่าระบบเบรก ABS สำคัญมากๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมนะคะ เพจเดิมจากศูนย์จากโรงงานเลย นะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ดูแลหลังการขายให้นะคะก็การันตีได้เลยว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากตัดต่อไม่มีแน่นอนนะคะก็การันตีได้เลย ออกรถกับเรามีหลายโปรโมชั่นมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เข้ามาจับเข้ามาจองกับเราได้เลยนะคะ ที่มารวยมอเตอร์นะคะ โปรโมชั่นมีหลากหลายนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาน้องพัชที่เบอร์ 0896426644 โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องพัชขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ